ด้วยตัวเอง พร้อมไหม
À, em sẵn sàng chưa?
มาถ้าพร้อมแล้วหันมาเลยครับ
À ok, bây giờ nếu sẵn sàng em có thể quay quay.
ใส่เลย มือล้วงเลย
À bây giờ tay em sẽ đưa tay đưa tay vào trong hộp này.
นี่นี่ มามือล้วงมือล้วงในนี้กล่องนี้อ่ะ
À ok, à ok,
เลยครับเลยนิดนึงอ่าลึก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 เลยลึกลึกเลย
ok, đúng rồi. Giờ xem đây là đồ vật gì?
ลึกลึก เฮ้ย เฮ้ย คุณคิดว่ามันคืออะไรครับ
Em nghĩ là đây là đồ vật gì?
เฮ้ยเอาไม่ได้เฮ้ยไม่ได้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 เลย ไม่ได้
Không được, không được, không được, không được làm vậy,
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
không được làm vậy, không được làm vậy.
โอ้ ย ห้ามไม่ทันนี่กินไปหมดคำแล้ว ไม่ได้ไม่ได้คุณคิดว่ามันคือ
Đây là đồ vật gì? Em nghĩ em đoán xem nào.
โอ้โหดมขนาดนี้ต้องชัดแล้ว
Đây, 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 đây là gì?
คือ
Câu hỏi đây là gì?
ผมอยากกิน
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 ให้ตอบว่ามันคืออะไร
Và bây giờ muốn là em trả lời câu hỏi đó. Đồ vật này.
À, cái này là sầu riêng ạ.
ทุเรียน Và
ทุเรียนเป็นคำตอบที่ถูกต้อ
à, chính xác.
งนี่
Và đây, đây là chính là những gì em đang đoán.
เอ อแต่เอาออกไปไกลๆหน่อยเดี๋ยวเขากิน
À, anh
ใจเย็นอย่า เพิ่งกิน
anh vừa nói là tránh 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 xa sợ em là em sẽ dạy để mà ăn.
เออ โอ้โหห้ามไม่ทันนี่เรียบร้อยแล้วอ่ะต่อเนื่องเลย
À, và bây giờ mình
มาที่ของสุดท้ายปิดตาหน่อยฮะมือล้วงเข้าไป
của mình đó là đồ vật gì? Ok, đây, à, chính xác đi, từ từ nhé.
ถูกไหม นี่ อ่าโอเคค่อยๆใจเย็นใจเย็นอ่า
À, bình tĩnh nhé,
คิดว่ามันคืออะไรฮะ
bình tĩnh nha. Em đoán xem đây là đồ vật gì?
มันคือ
Và đây là,
มันคือ
và đây là một hai hai một một hai một hai hai một. Đây là gì?
คือ
Đây là gấu bông mà nhưng mà thật uh,
ตุ๊กตาแต่ว่ากำลังสงสัย
สงสัยอยู่อันนี้ยังสงสัย
panda.
สงสัยสงสัย
Panda.
เขาพูดคำว่าแพนด้า
แพนด้า
โอ้
โอ้
อ่ะ
ตอบไหม
Bây giờ em có thể trả lời cái câu hỏi đây là gì?
Đây là gấu bông panda.
อันนี้คือคำตอบของเขานี่คือ
คำตอบของเขาอ่ะให้เขายกขึ้นมา
หมีแพนด้า
ยกขึ้นมาก่อน
Bây giờ em có thể nhấc cao lên cái vật phẩm mà em đang cầm được không?
ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาและนี่คือแพนด้า
Nào, bây giờ không được, không được, không được, em chưa được à, kéo kính xuống.
แพนด้า
À,
เฉลย ครับเปิดตาได้เลย
để xem nhé. Nào, bây giờ có thể cho kính xuống để xem xem đồ vật mà em đoán có đúng không nhé.
และนี่คือแพนด้า
Chính xác rồi. Đúng không? Đúng panda không?
<laughs> มันมีแพนด้าจริงๆอ่า
Đúng rồi. Ở trong đồ vật ở trong này sẽ có, đúng là có gấu panda.
เรียบร้อยตบมือ ให้หน่อยครับ
Chính xác.
อย่างน้อยถูกสองเลยนะสุดยอดมากๆแต่ไม่จบแค่นั้นผมจะบอกตรงนี้นี่คือตุ๊กตาที่ exclusive มากโอ้เอ้ยเท่นะอันนี้ดีนะเออ กูด
À.
ผมจะบอกให้ว่าคุณดูสิ่งนี้ดีๆตอนเข้ามาคุณจะมี wristband อันหนึ่งที่เข้างานจะมีตัวเลขอยู่ ตัวเลขนี้ ผมจะให้เขาได้ทำการสุ่ม